วันนี้มาแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับรถบรรทุกกันค่ะ แม่วัวหมายถึงรถบรรทุกยี่ห้อหนึ่ง นี่คือรถบรรทุก กินน้ำมันเยอะจัง ลองตรวจสอบแผ่นกรองอากาศดูนะคะ น่าจะต้องใช้ปืนลมเป่าๆดูหน่อย อืม ฮ่าฮ่าฮ่าโดยทั่วไปแล้วรถบรรทุกทุกคันจะมีปืนลมไว้เป่าแผ่นกรองอากาศแผ่นกรองอากาศนี้ช่วยกรองสิ่งสกปรกต่างๆ เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกเข้าไปในเครื่องยนต์ นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยค่ะ และช่วยปกป้องสมรรถนะของเครื่องยนต์ โอ้โห แผ่นกรองนี่สกปรกมากเลย การตรวจสอบและเปลี่ยนแผ่นกรองอากาศเป็นประจำเป็นส่วนสำคัญของการบำรุงรักษารถบรรทุก แผ่นกรองอากาศนี้ควรเป่าทำความสะอาดบ่อยๆนะคะ จะได้ไม่ทำให้กินน้ำมันเยอะค่ะ